ตกเสียวหลายขนาดเลยเนาะ ตอนนี้กำลังมาตัดเสา เดี๋ยวนี้อันยิงตกสองตัวแล้วเนี่ยนะ ว่าสิไปลองหาเราเก็บบ้างว่าสิได้บ่ มื้อเช้านี่เห็นมันมาจับหลายอยู่มื้อเช้านี่ มานั่ง ยิงทันยิงได้สองบาทจักไปไสหมด เออ อืม ได้สองตัวแล้ว พอแล้วพอได้ปิ้งแล้วรอบเช้านี่นะ วันนี้ท่าเบิ่งอีกประมาณ เจ็ดแปดโมงพู้นน่ะเพราะว่า ออกมาแต่ประมาณห้าโมงห้าโมงเช้านี่ มาหาเลาะจอบมันกินหมากไม้ช่วงนี้นะ พอดีหมากไม้อยู่ใกล้ๆกับทุ่งนาพอดีมันบินมาจับไม้ร้อนนี่ก่อน มีแต่สิหาย้ายไปเฝ้ากกหมากก่อน เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่ค่อยเข้าแล้วว่านี่ เข้าแต่บางเช้าๆ เดี๋ยวสิหาหาย้ายไปเบิ่งกกหมากก่อน กกหมากก็สิ โอ้ท่านมัน มาซ่าก่อนมันเห็นว่าเขาประมาณ สองสาม ตัวมันบินออกไปละ กูสินั่งเฝ้านี่ละ มาแต่เช้ามาเฮ็ดบ่อนหนังไว้แต่มื้อเช้าเลย แต่ว่ากระเทินเห็นนกมันเข้าไม้ร้อนพุ่นไปหาอยู่พุ่น ยังหลายนกบินไปบินมาแต่บ่เข้า <coughs> หาเฮ็ดบ่อนหนังไว้แต่มื้อเช้าน่ะ เพิ่งสิเฝ้าประมาณ เจ็ดแปด โมงมันสิกลับเบิ่ง <coughs> โอ้ย ฮอดฤดูเกี่ยวข้าวละอากาศก็หนาว เสียงคอก็เปลี่ยน เริ่มหนาวแล้วช่วงนี้นะ บางวันก็เกี่ยวแล้วข้าวบางวันก็กำลังเกี่ยว จริงๆนกมาหลายอยู่แต่ละมื้อพอมาเกี่ยวข้าวแถวนี้ นกเดินเข้ามา สายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ครับเจ็ดโมงนะ มึงสิไปหาเลาะเก็บนกตัวหนึ่งอีกเพราะว่ายิงตัวนึงตกอีก ไปเก็บได้แล้วก็สิหาเลาะยิงมาอันให้มาสวนพุ่นน่ะ พอมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้นะ นกมันหลายอยู่แต่บ่ทันยิงลักโพด หลายคนพร้อม นี่ ตะเวนก็ออกอ่ะ ลองเบิ่งหาซอกเบิ่ง <laughs> โอ้นกหลายแท้นก แต่ว่าคือว่าลักโพด กินมากมายอันนี้ จะเข้าห้องมากเอง นี่ น้ำพันตกมาแถวนี้ มากันนี่ จะเอิ้นมาเองนกเขานกหันก็หลายอยู่ ห้องแซวๆพุ่น พ่อเลยปีงอยู่มื้อนี้นะ เพิ่งสิหาเลาะยิงเมื่อ หาอันกระเจ้ามาเกี่ยวข้าวเบิ่ง นกแซวมาจับอีกอันไม้ร้อนมาเช้านี่ หาจอบไปหั่นจอบไปหั่น
คือได้นี่กระทือตัวนกปกอะปกอะไร
อืม พูดอะไรแตปลาเนาะ ไปหาเลาะยิงนกพอได้แต่ปลา
ป้ากระทึงมอง
ปลาถึงมองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูนกปกมัน
ปลายิง
มี เอาลูกพวกว่าเอาเกียวเพื่อซื่อ
ตายสิ ลูกกันไปบอก ปลามันบิน
ไอ้เกม ไม่ผ่านมาละ
เขากินข้าวปะเนาะ <laughs> ไปสายหมด เออ
ทุกคนยังคิดเรื่องเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยกินบ่ มาหอดล้นละ
กินเมืองคำเมอเสีย
อันนี้ว่าคำมือนะ อืม
เกี่ยวเรียกวันนี้เกี่ยวเรียก
พอกินได้อยู่
ยิ่งตุกาตุกาขัง
บ่เป็นหยังเลยบ่
ลูกปืนพุกมันมาจับมันก็มันยังยิงเสียวอ่ะ
มากินข้าวกินน้ำ
กันอยู่ไกลกันปลายแล้วก็ แม่เสีย
เออ
อืม
ตุกาเอโตเป็น
นี่แหละให้ก่อห้าไปคุยแหละไปว่าเอ้ย
ห้าวมีเด็กชงอ่ะ
ไม่มีวงเนาะ
มีอันก่อห้าไปคุยเลย จังหวะนั่นล่ะ
เขาจริงมีวงเหรอ มาเหอะกันมา
มากินข้าวกินน้ำแล้วจะเอาไปเกี่ยวข้าวกัน อืม มันนี่ก็เกรียงขนาด ไปวันนี้นะกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ มันก็เกี่ยวทา คิดว่าสิฮ้อนเนาะบ่ได้ฮ้อนยามนี้หนาวเว้ย ข้าวนี่ก็พอดีสุก
ให้กันเอาอวน
อันนี้พอดีเกี่ยวเลยเนาะ
อาชี
ฮะ อ๋อเนาะนกเหลืองเนาะ
ลูกเรื่องเกี่ยวนี่กินที่นี่ อีเนาะอ้าวไปกู